โฉมสาวนักศึกษา ไบร์ท นรภัทร ควงสวีทหัวหิน เป็นพระเอกหนุ่มหน้าใสที่ลุคโดนใจสาวๆทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับ ไบร์ท นรภัทร ที่ล่าสุดทำเอาอินสตาแกรมแทบลุกเป็นไฟเมื่อหนุ่มไบรท์ได้โพสต์ภาพขณะเล่นน้ำในสระพ่นน้ำมาครึ่งตัวเผยผิวเนียนขาวใสออร่ากับความล่ำหุ่นดี งานนี้ทำเอาหลายคนเห็นอดเข้ามาคอมเมนต์แซวได้ อย่างดีเจต้นหอมที่เข้ามาแซวไบรท์ในรูปนี้ด้วยว่าใจคอไม่ดีเลย ในขณะที่แฟนๆเข้าชมความหล่อยอมใน damage ที่แรงมาก บางคนขอซูมดู บางก็ไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนดี เพราะงานดีไปหมดจริงๆไม่แผ่วเลยสำหรับพระเอกหนุ่มไบรท์นรภัทรวิไลพันธ์ที่พลิกภาพพระเอกแสนดีมากับบทหิรัญในละครใต้หล้าที่ระเบิด inner ความร้ายกาจได้ใจแฟนๆ ละครสุดพลังทำเอาชาวโซเชียลชื่นชมฝีมือการแสดงที่เอาอยู่ทุกโหมดอารมณ์ ล่าสุดสาวๆเตรียมอกหักเพราะล่าสุดมีหลักฐานว่าพระเอกหล่อมากความสามารถอย่างไบรท์นรภัทรไปเที่ยวกับสาวสวยคนหนึ่ง ซึ่งคนนี้ก็เป็นคนเดิมที่ก่อนหน้านี้ถูกจับตามองสักระยะหลังเคยมีภาพว่าไปกินโอมากาเสะร้านดังด้วยกันไบรท์ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์หาอีกคู่อยู่บ่อยๆ และล่าสุดกับการไปเที่ยวพักผ่อนที่หัวหิน ในบรรยากาศพูลวิลล่าแบบส่วนตัว ไบรท์ก็ได้โพสต์ภาพลงเล่นน้ำที่ทำสาวเล็กสาวใหญ่ก็ต้องตกใจ เมื่อรู้ว่ารูปนั้นอาจจะเป็นฝีมือของสาวคนสวยคนนี้ เพราะฝ่ายหญิงก็ลงรูปที่เป็นหลักฐานได้ว่าไปในสถานที่เดียวกัน และนอกจากนี้ยังมีสตอรี่ที่เธอถ่ายเล่นอยู่ในรถของไบรท์อีกด้วย ซึ่งสาวคนนี้เป็นแฟนใหม่ของไบรท์หรือไม่นั้นต้องรอไบรท์ออกมาเป็นคนคอนเฟิร์มเอง แต่ที่รู้ๆแฟนคลับต่างยินดีในความรักครั้งนี้ของไบรท์หนักมากหลายคนมองว่าเหมาะสมกันมากและไบรท์ก็ให้เกียรติผู้หญิงด้วยกันไม่ปิดบัง ทางด้านสาวสวยก็เช่นกันลงรูปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง โดยมีคอมเมนต์บอกว่าที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิดอะไรนะ มีรูปเที่ยวด้วยกันหลายครั้งและลงพื้นที่เดียวกันเสมอ